สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องพระเครื่องไทยครับ วันนี้เรานำหลวงพ่อทองวัดก้อนแก้วจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ มาให้รับชมกันครับ อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทองนะครับ งดงามครับ ก็เนื้อก็สวยงามดีนะครับ ก็จะมียันอยู่ตรงนี้ครับ ที่สังกติ แล้วทางด้านฐานนะครับจะเขียนว่าหลวงพ่อทองนะครับเห็นไหมฮะ งดงามครับ แล้วก็ด้านหลังเขียนวัดก้อนแก้วนะครับ สวยงาม ตรงใต้ฐานก็จะมีตัวอุดกิ่งนะครับ แล้วก็มีโค้ดททหารทกสท35อันนี้ผมไม่แน่ใจเพราะว่า หาข้อมูลแล้วมันไม่มีครับ ก็ เลยไม่รู้ที่มา ของคำย่อเหล่านี้นะครับ เพราะว่า หาข้อมูลมาตัว รุ่นที่เหมือนรุ่นนี้เลยนะแต่มันก็จะไม่มีโค้ดเหล่านี้ผมก็เลยยังงงๆอยู่ นะฮะ สวยงามครับ ก็ เช่นเคยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่เราโพสต์ในแต่ละวันทุกๆวันครับ ครับผมและขอขอบคุณนะครับผู้ที่กดติดตามและรับชมคลิปช่อง พระเครื่องไทยมาโดยตลอดนะครับ ก็มีข้อมูลเพิ่มเติมหรือข้อมูลที่ความคิดเห็นที่แตกต่างนะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ เพราะว่าเรารีวิวพระในแต่ละวันวันละ1องค์นะครับทุกๆวันครับช่องพระเครื่องไทยของเราแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันนะฮะระหว่าง ทางช่องกับทาง FC ของเรานะครับ ก็ ขอบคุณนะครับสำหรับ ทุกวิวทุกความคิดเห็นนะฮะทุกคอมเมนต์เลย ขอบคุณมากครับ